การประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำชีครั้งที่ 2/2554 ประธานคณะกรรมการลุ่มน้ำชี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้เห็นชอบให้การจัดการประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำชี
มีอำนาจในการที่จะคอยประสานกับองค์กรต่างๆ
ครั้งที่ 2/2554 ในวันพุธที่
จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือนะครับ
21 ธันวาคม
ในส่วนของ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่จะคอยประสานกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหรือกรรมการลุ่มน้ำ
พุทธศักราช 2554 เวลา 13:30 น.
ร่วมกัน นะครับ ก็จะฝากแต่ละจังหวัดนะครับ
ณห้องมงกุฎเพชรชั้น
เราจะเตรียมความพร้อม
2 โรงแรมโฆษะ
เราต้องเดินไปด้วยกันกับท่านผู้ว่าการจังหวัดหนึ่งที่จะคอยผลักดัน
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในลุ่มน้ำชี
นะครับ ร่วมกับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำในการเร่งรัดตรงนี้เพราะนะครับตรงนี้นะครับที่เป็นหัวใจสำคัญ
หารือมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
ที่เราได้มาร่วมประชุม
และน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำชี และรายงานข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องให้คณะกรรมการลุ่มน้ำชีรับทราบ การประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำชีในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุข ในการเดินทางมาร่วมประชุมกับคณะกรรมการลุ่มน้ำชี เพื่อรับทราบและหารือถึงแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำชี การประชุมในวันนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมในฐานะคณะกรรมการลุ่มน้ำชี ประกอบด้วย ผู้แทนหน่วยงานราชการ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรผู้ใช้น้ำภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม การพาณิชย์ และการท่องเที่ยว และผู้ทรงคุณวุฒิในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำชี 7 จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม หนองบัวลำภู กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด และจังหวัดยโสธร และผู้สังเกตการณ์จำนวนรวมประมาณ 50 ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุข ได้กล่าวขอบคุณคณะกรรมการ ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และฝากให้ทุกจังหวัดได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกัน ทั้งจังหวัดต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ การบริหารจัดการน้ำนั้น พณท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ได้กำชับและเน้นย้ำให้ทุกโครงการที่ดำเนินการในพื้นที่ต้องเป็นไปอย่างเปิดเผย ประชาชนต้องรับทราบและมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของทุกโครงการต้องมีความโปร่งใส ขอให้ทุกจังหวัดตรวจสอบรายละเอียดโครงการแก้มลิง เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยในกรณีเร่งด่วนจากทางฝ่ายเลขา ว่ามีโครงการที่ตกหล่นหรือไม่ หรือมีโครงการใดบ้างที่สมควรจะเพิ่มเติมเข้าไปอีก